ไปซื้อตำเหลากุ้งสดมาเนาะ100 บาท นี่ แล้วก็ น้ำขาวๆ น้ำอะไรไม่รู้ กินแล้วเมาอ่ะ นะครับ เดี๋ยวจะแกะแล้ว เหลากุ้งสด เขาบอกขึ้นราคาแล้ว จาก80เป็น100เหลารวม จัดด้วยข้าวเหนียว2ห่อ ไก่20 บาท ข้าวปุ้นถุงหนึ่ง มา เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันมันเป็นยังไง
ว้าว
โอ้ย ยั่วๆมายั่วๆยั่วๆเนาะเนี่ย ว่าแซ่บอีหลีแน่ดูเลย นะจวดก่อนชิ้นหนึ่ง สุดยอด